ອົກຫັກຈາກລາວ ຜູ້ສາວບ້ານນອກຄືຂ້ອຍ ເຂົາຖິ້ມໄປມິດອ້ອຍຈ້ອຍ ເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍນັ່ງເຫງົາເສົ້າຊຶມ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ເຂົາໄປແຕ່ເຮົາບໍ່ລືມ ຄິດຫຼາຍຍາມຟ້າຄຶ້ມໆ ນ້ຳຕາຊຶມຄິດຮອດບໍ່ເຊົາ. ເຂົາໄປໄດ້ດີ ມີແຟນລ່ຳລວຍສູງສົ່ງ ສ່ວນເຮົານັ່ງນ້ຳຕາຫົງ ກິນເຂົ້າບໍ່ລົງ ນັ່ງໄຫ້ບັງເສົາ ກອດໝອນນອນຮຽງ ສ່ວນອ້າຍນອນຕຽງກອດເຂົາ ເຄີຍຮັກເວົ້າຈາກັບເຈົ້າ ບັດນີ້ເຮົາແຍກທາງຫ່າງກັນ ຂໍໄປໄກຕາ ຂ້າມມາຢູ່ໄທໄກອ້າຍ ຮັກສາແຜໃຈທີ່ໄດ້ ອ້າຍທຳລາຍທຸກຢ່າງທາງຝັນ ເສຍໃຈເຫຼືອເກີນ ຂໍຜະເຊີນໄປຕາມລຳພັງ ຂຶ້ນລົດໄກບ້ານວັງໆ ນ້ຳຕາພັງຮອດເມືອງໜອງຄາຍ. ອົກຫັກຈາກລາວ ກ້າວເດີນເຂົ້າມາເທື່ອນີ້ ຊອກຫາງານທຳຢູ່ພີ້ ກະບໍ່ມີເມື່ອໃຈເຫຼືອຫຼາຍ ຂໍມາເພິ່ງບຸນຫຼວງພໍ່ທີ່ວັດໂພໄຊ ກົ້ມກາບຫຼວງພໍ່ພະໄຊ ຊ່ວຍລູກພົ້ນໄພ ຂໍໃຫ້ໂຊກດີ.
สวัสดีครับ
สบายดี มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับ
มื้อนี้สวัสดีปีใหม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนเด้อ เช้าวันใหม่ที่สดใสเนาะ
ปี พ.ศ. 2568
568 หรือคริสตศักราช 2024
2005 24 จั่งใด
โอ้
ยังอยากได้ปี
25
2024 อยู่เนาะ
<laughs> อยากได้ความเก่าขึ้นมาติ
อืม ปีนี้ปีมะเส็งปีเจ้าบ่
ปีมะเสง ปีเกิดของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เกิด
ปีเจ้าเกิดบ่ สิบ่ได้ไป
ปีมะเสง
เอารางวัลที่หนึ่งบ่มื้อนี้ หือ
ครบ5รอบครับ ปีมะเสงครบ5รอบ12 5เป็น60นะครับ
ไปซื้อเลขเนาะมื้อนี้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าแต่งอยู่แต่งกินคือเก่านะครับในวันปีใหม่ อยู่ใช้ชีวิตแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา กับเมียลาวคนงาม <laughs> อันนี้จะตำจะ
ตำเครื่องอ่อม
ผู้นั้นซอยผู้นี้ตำเก็บผักเก็บหยังมาเรียบร้อยนะครับจะเฮ็ดอ่อมหมู โอ้ลืม
ลืมหยัง
ใบบักกูดอยู่ไส
อยู่ในตู้เย็น อยู่ในตู้เย็น เมื่อคืนได้กินข้าวน้อยๆ ตอนนี้คือทรงอยากๆอยู่
<laughs> มื้อคืนนี่ บ่กินข้าว
บ่กินข้าวแต่ว่าก็กินนิดนึงกินข้าวน้อยๆ
กินข้าวน้อยๆแต่ว่าไอ้ ต้อยอาหาร <laughs> อิ่ม แอ่งแป้งนะครับในราคาที่270 บาทมื้อคืนนี้280
แต่เรากินบ่เบิด
กินบ่เบิดดอกนี่ที่เหลือเนื้อมันนะครับ
แล้วล่ะบัดนี้
นี่จะตำใส่เครื่องเลยนะครับใบมะกรูดหอมๆ จะโชว์ฝีมืออ่อม หมูนะครับ
มาเฮ็ดอ่อม
ทำอ่อมนะครับ คั่วหมูใส่กับอันเครื่องตำซะก่อน ในระหว่างนี้ก็
ใส่น้ำปลาร้า
ใส่ลงไปน้ำปลา
คือบ่เปิดไฟขึ้นแรง
เอามันที่ใหม่ก่อน
บ่
ให้มัน นี่ก่อนมัน มีน้ำหล่อเลี้ยงมันก่อน เนี่ย
อ้าโถคือหอมแท้บัดนี้
หอมเลยเนาะ
<laughs>
หอมน้ำปลาร้าเป็นหมูเมนูอ่อมใส่น้ำปลาร้านะครับ
แม่น ใส่น้ำปลาร้าใส่ผักกาด
บ่ใส่น้ำปลาร้านี่มันบ่เป็นอ่อมโอ้โห มันสุกจักหน่อยกัน เอาคั่วจนมันเนื้อมันสุกพุ่นละ
มาใส่ผัก
อ่ะ ได้ที่แล้ว
ผักกาดของเราเองนี่
ใส่ผักกาดอ่อนๆ
ปลูกเอง ปลูกเองเฮ็ดเองกินเองนักเลงพอว่าซั้นเดะเพิ่นว่า <laughs> น้ำแห้งแล้วเอาน้ำใส่แหน่
<laughs> น้ำเหยาะมานี่
เอาน้ำใส่แหน่ เดี๋ยวมันสิไหม้หม้อ โอเค เดี๋ยวจักผักกาดยุบเรามาใส่อันผักชี
ใส่จังค่อยมาใส่ผักชี อ่อม เฮ็ดน้ำอ๊อเจาะนะครับ
แม่น
มีมะเขือหน่วยหนึ่ง
<laughs> ใส่มะเขือหน่วยหนึ่ง เห็นมะเขือใหญ่แล้วก็เลยเก็บมาใส่
นี่มะเขือ
ย้านมันสิแก่ก่อนหั้นนะก็เลยมาเก็บมาใส่แม่น
เป็นหน่วยใหญ่เด้
หน่วยใหญ่อุ้มปุ่ม
ผัก
ใส่ผักชีลาว
นี่แหละใส่ผักชีลาวลงไป
อันนี้เราใช้ชีวิตจริงเฮ็ดจริงเนาะ
ใส่ผักชีลาว
<laughs>
ผักที่ยบเอาเลยบัดนี้
แม่น
จะชิมก่อนยังบ่ทันได้ชิมใส่ปลาร้าไทยครัวของสายัน สายันเรามาฝาก
อันนี้ก็ใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง
ปรุง ใส่ผงชูรส
ชิมกัน
เป็นจั่งใด
อันนี้ก็บ่ต้องใส่หลาย
บ่ต้องใส่หลายใส่หลายเจ็บขานอนบ่ได้ <laughs> เมื่อคืนก็นอนบ่ได้ เมื่อคืนนี้ปวดขา
โอเค คนคนคนนี่เอาเลยครับ เฮ็ดน้ำหลายนะครับออมเพราะว่าอาจจะกินกับข้าวเจ้า
แม่น
ตักใส่ตักใส่
ตักใส่ถ้วยคือเก่านี่ล่ะ
อ่ะปิดไฟ
เมนูของเรามื้อนี้
อ่อมหมู อ่อมหมูกับข้าวเจ้า
กับข้าวเจ้า
ตักมะเขือมากิน
แม่น
อ่ะจังค่อยมาตักเอาใหม่
แม่น
นี่ เมนูฝีมือพ่อใหญ่สำริดวันนี้พร้อมกับมินตา
อ่อมหมูใส่ผักกาด <laughs> นะ กินข้าวด้วยกัน เนาะ
อ่ะมากินข้าวน้ำกันนะครับ
แม่น ข้าวจะอันเละๆแหน่มื้อนี้ <laughs>
หมูนี่เป็นส่วนที่หมู เนื้อติดมันนะครับ เป็นส่วนเนื้อติดมัน แต่ว่าบ่แม่นสามชั้น ที่เฮาซื้อมาย่างเมื่อคืนเนี่ย
แม่น เผ็ด
ละจวดจาด
มื้อนี้อากาศจักองศามื้อนี้
14
14บ่ อืม
เมื่อวานก็14คือกัน ตั้งแต่เช้าๆ เช้าอีหลีนี่ บ่มีเมฆจักก้อน พอดีสายมาบ่เห็นฮอดแสงแดด
สายมาบ่เห็นฮอดแสงแดด
แม่น แม่นบ่ซั่นน่ะ
อืม
ตอนแรกยามมื้อเช้าคิดว่า โอ้ ตอนที่สิปกผักเห็นบ่ ปกมันโลด มันเดี๋ยวขึ้นท้องฟ้า มันบ่มีเมฆจักก้อนเลย
อืม
พอดีอีกห่างกันมาอีกประมาณ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวขึ้นฟ้าส่องบ่สอดเลยนะครับ
อืม
เมฆเต็มทั้งวันไม่มีแดด ความไม่แน่นอนคือความแน่นอน บ่มีหยังที่จะแน่นอนเสมอไปนะครับ
อากาศอ่อนๆ เนาะ น้องพ่อคือ
แซ่บบ่
จ้ะ แต่เจ็บปากมันแสบปาก
จะว่าข่อยเฮ็ดแซ่บบ่ เฮ็ดแซ่บเฒ่าก็เฮ็ดแซ่บบ่
เฒ่าก็แซ่บ
เฒ่าก็แซ่บ <laughs> เฒ่าก็เฮ็ดแซ่บเนาะ
อืม
ติดใจเลยบ่
ติดอยู่ หมดก่อนซ้ำเลย เจ็บปากกินบ่ได้
ส่ำนี้ล่ะ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อ แต่ละวัน แต่ละเดย์ <coughs> แต่ละมื้อบ่แม่นแต่ละปีใหม่นะครับ แต่ละ 365 วันต่อจากนี้ไปนะครับ เฮามาเปิดหนังสือเล่มใหม่หน้าแรก เปิดหน้าแรกของเฮาอยู่นี่ มื้อนี้ก็อยู่กับ บ้านเฮาคือเก่า อยู่กับบ้านเฮา อยู่กับภารกิจ <coughs> ที่เฮาเฮ็ดประจำ ประจำวันนะครับ บ่ว่าสิเป็นปีเก่าปีใหม่
เหมือนเดิม
ปีไหนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ปฏิบัติตัวเหมือนเดิม คงเส้นคงวานะครับผม ขอแต่แค่ว่าปีใหม่นี้ขอให้รวยกว่าเดิม <laughs> เนาะ ขอให้รวยกว่าเดิมเนี่ยเด้อ
มื้ออื่นรวยๆ เด้อ เฮงๆ สุข
เฮงๆ รวยๆ มื้ออื่นนะครับ วันนี้วันที่ 1 นะครับ เริ่มพุทธศักราชแรกของปี 2568 ปีคริสตศักราช 2025 นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ตื่นขึ้นมาในเช้านี้ แล้วก็จงมีแต่ความโชคดีนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่ไข้บ่จนนะครับผม สู้ๆ กันต่อไปในยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ดแบบนี้นะครับ เอาตัวรอด เอาตัวรอดให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เราจะพากันเอาตัวรอดให้ได้ ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนี้ไปให้ได้นำกันนะครับผม ก็คงจะไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับปีใหม่นี่ครับผม
เจอกันคลิปต่อไป
เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สบายดี